ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เราตัดนะคะ เป็นผ้าเฉลียง เราจะมาเย็บ กะเย็บริมให้ดูนะคะ คือเราจะเอามารูดระบายค่ะ ดูวิธีการเย็บได้เลยนะคะ ที่เราจะเย็บให้ดูอะค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มเริ่มเย็บเลยนะคะ การริมขอบค่ะ เราจะทำขอบเล็กๆก่อนนะคะ คือคือริมเนี้ยค่ะ เราจะเย็บไปครั้งหนึ่งก่อน เราจะไม่ใช้การม้วนริมนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บแบบนี้ไปก่อนนะคะ เย็บเล็กๆเนี้ยค่ะ เย็บไปก่อนเล็กๆ นี่คือเราจะทำระบายนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เราเย็บได้แล้ว เราจะเย็บให้ดูนะคะ การทำระบาย สองชั้นค่ะ ค่ะ เราเย็บได้แล้ว เราตัดเลยนะคะ ตัวนี้ เราก็จะดูค่ะว่า ข้างในเนี่ยค่ะ ถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็จะเจียนออกนะคะ เจียนออกไปให้เล็กๆหน่อยค่ะ เราเจียนเลยค่ะ ตัดเล็กๆเลยค่ะ ตัวนี้ ตัดให้เล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เราตัดเจียนออกเลยนะคะ จุดนี้ ข้างในนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บริมๆเล็กๆนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พับเข้ามาค่ะ พับมาเย็บเลยค่ะ ตรงนี้ เราเย็บเลยนะคะ พับเล็กๆเนี่ยค่ะ เย็บ เย็บเลยค่ะ ริมนี่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเย็บริมเล็กๆนี่เลยค่ะ เราจะไม่ใช้ตีนผีนะคะ ตัวนี้ เราจะใช้การเย็บค่ะ นี่เย็บริมเล็กๆเลย เราจะค่อยๆเย็บนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เราได้แล้ว เราก็ตัดนะคะ เราตัดริมเลย ค่ะ ที่เราได้แล้วนะคะ ที่เราเย็บ เราจะเป็นตีนผีเล็กๆเนี้ยค่ะ ได้เลย ค่ะ เราก็จะมาดูชิ้นต่อไปเลยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เราต้องทำ เราจะมาระบายสองชั้นนะคะ ค่ะ นี่เราได้แล้ว เราก็เย็บเหมือนกันเลยค่ะ เย็บเล็กๆเหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้เราจะทำสองชั้นนะคะ เราเย็บเลยค่ะ เราเย็บเล็กๆเลยค่ะ เราจะค่อยๆเย็บไปนะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมาเจียนเหมือนเดิมค่ะช่วงจุดนี้ ตัดข้างในเนี่ยค่ะเราต้องค่อยๆตัดนะคะอย่าให้โดนเนื้อผ้าค่ะตัดข้างในเล็กๆนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่ค่ะที่เราเย็บไป เราตัดเลยค่ะตัดให้มันเล็กค่ะ แล้วเราก็จะมาเย็บอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเราได้แล้วเราตัดแล้วนะคะ เราจะมาเย็บริมเล็กๆเลยค่ะ เราพับเล็กๆเลยค่ะตัวนี้ ที่เราได้เนี่ยค่ะเราพับเล็กๆเลยนะคะ เราจะค่อยๆเย็บไปค่ะ จะได้เรียบสวยค่ะ ค่ะพอเราได้เราตัดเลยนะคะ ถ้าเราทำได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะที่เราเย็บริมเล็กๆนี่ค่ะเราจะได้ริมเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่ะเราตัดได้แล้ว การระบายนะคะเราจะระบายสองชั้นเราไปรีดก่อนค่ะรีดทับข้างในค่ะรีดทับข้างในให้เรียบแต่นี่เราจะรวบรัดก่อนนะคะ คือการวางค่ะวางวางระบายสองชั้นนะคะ เราจะวางเกยกว่ากันหน่อยหนึ่งเดียวค่ะให้ให้เลยให้นิดเดียวค่ะนะคะคือประมาณไม่ถึงครึ่งเซนค่ะเนี่ยค่ะการเดินวางวางจุดเนี่ยค่ะที่เราวางซ้อนกันเนี่ยค่ะ แต่ก่อนทำเราจะต้องรีดให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะเราวางก่อนค่ะ เราจะวางซ้อนกันเนี่ยค่ะ จะไม่ห่างกันมากนะคะเพราะว่าเดินรูดแล้วมันก็จะดึงดึงให้ชิ้นที่สองลดลงมาเยอะค่ะ ค่ะนี่พอเราทำได้แล้วนะคะเราจะวัดนะคะเราจะวัดระบายกันระบายเราว่าใหญ่แค่ไหนนะระบายเราใหญ่ประมาณ สองนิ้วค่ะ เราขีดเช็คเลยนะคะสองนิ้ว ค่ะสองนิ้วที่เราได้ เราขีดนะคะสองนิ้ว ค่ะเราได้แล้วค่ะ เราก็จะตัดส่วนเกินออกหน่อยนะคะที่เราได้ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะการเดินรูดค่ะเราเดินรูดเลยนะคะเราจะเดินรูดอยู่ในเกณฑ์เลยเส้นเดิมประมาณสัก เราจะปล่อยได้ห่างประมาณสี่เซนสี่เป็นช่วงช่วงจังหวะนะคะตรงได้เนี่ยค่ะจะปล่อยได้ห่างเลยค่ะ เราเดินเลยเส้นที่เรากิ้งไว้นะคะ เราขีดไว้ค่ะนิดนึง เนี่ยค่ะเราเดิน ค่ะพอเราได้แล้ว เราจะเดินเส้นบนอีกเส้นนึงค่ะหนึ่งตีนผีค่ะ อีกหนึ่งตีนผีนะคะ เราเดินเลยค่ะเดินปล่อยได้ห่างๆค่ะ แล้วเราจะมาเดินอีกเส้นหนึ่งค่ะช่วงจุดล่างอีกหนึ่งตีนผีนะคะ เราเดินเลยค่ะ ค่ะเราได้แล้วเราเอาเข็มหมุดออกก่อนนะคะ เข็มหมุดที่เรากลัดไว้ครั้งแรกที่ที่เราทำให้การวางสองชั้นค่ะ ค่ะพอตอนเราเดินรูดเรากลับนะคะเรากลับกลับแถบค่ะกลับแถบเราจะดึงด้านในนะคะเราจะดึงด้านนอกไม่ได้นะคะถ้าดึงด้านด้านนอกก็คือจะรูดไม่ขึ้นค่ะจะรูดแบบมันจะแน่นเลยค่ะต้องเดินดึงด้านในนะคะนี่ค่ะดึงด้านในรูดค่ะเราจับรูดนะคะดึงด้านในรูด นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเป็นสองชั้นนะคะที่เราทำนี่ค่ะเดินรูด อีกข้างหนึ่งค่ะเราก็จะเดินรูดเหมือนกัน เราก็จะดึงด้านในเหมือนกันนะคะ คือเกี่ยวด้านในค่ะเกี่ยวด้านใน จะไม่รูดด้านนอกค่ะ นี่ค่ะ เราจะจับรูดเลยค่ะจับรูดดึงให้เสมอกันนะคะแล้วรูด นี่ค่ะเราดึงรูด พอเราได้แล้วนะคะเราก็เฉลี่ยค่ะเฉลี่ย เฉลี่ยเนี่ยค่ะที่เราทำ นี่ค่ะเราก็จะได้นะคะคือการเดินรูดนะคะเราจะเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยที ให้เท่าๆกันเลยค่ะการรูดเราจะ